สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมทิวครับ
ค่ะหยงค่ะ พวกเรา GSB Brand Ambassador และ GSB Smart MC ค่ะ
ครับ และตอนนี้ทุกท่านนะครับอยู่กับบูธโอ้โห เห็นสีชมพูแบบนี้ รู้เลยครับว่าเป็นบูธของธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนั่นเองครับภายในงานมหกรรมการเงิน Money Expo ระยองครั้งที่ 4 ครับ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าระยองครับผม
ค่ะ แล้วธนาคารออมสินมาทั้งทีนะคะลูกค้าทุกท่าน
ครับ
รับรองว่าเรามีโปรโมชั่นดีๆ สิทธิพิเศษมากมายค่ะ และแน่นอนว่าเรามีของที่ระลึกที่น่ารักน่ารักนะคะ ยกมาให้พี่น้องชาวระยองและจังหวัดใกล้เคียงแน่นอนค่ะ
แน่นอนครับ เอาละคุณหยง เรามาแนะนำบูธกันดีกว่าครับ
ค่ะ
เริ่มที่โซนแรกเลยครับ
ทางด้านหลังนี้นะคะ
ด้านหลังของพวกเรานะครับ เป็นโซนของเงินฝากและสลากออมสินครับ และแถมพิเศษสุดๆภายในงาน มีของรางวัลแจกด้วย
ใช่ค่ะ โดยลูกค้าทุกท่านนะคะ ถ้าต้องการทำธุรกรรมทางการเงินนะคะ
ครับ
สามารถติดต่อที่บูธทางด้านหลังเราได้เลยค่ะ
ครับ เอาละไปอีกโซนหนึ่งกันดีกว่าครับ
ค่ะ เราไปดูทางด้านนู้นกันไหมคะคุณทิว
กับโซนข้างหลังของเราครับ นี่ GSB Coin คุณ GSB Coin คืออะไรคุณทราบไหม
คืออะไรคะคุณทิว
GSB Coin ครับคือเหรียญ
ค่ะ
ที่จะนำไปแลกของที่ระลึก
ค่ะ
ภายในงานครับ โดยจะแบ่งเป็น 2 เหรียญนะครับ ก็คือเหรียญสีชมพู
ค่ะ ค่ะ
กับเหรียญสีเงิน
ค่ะ
ซึ่งสองสีนี้จะแตกต่างกันครับ
ค่ะ
คือนี่ฮะถ้าเป็นเหรียญสีชมพูนะครับ จะได้จากการทำธุรกรรมของธนาคารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินฝากการซื้อสลากครับ หรือว่าบัตรเครดิตนั่นเองครับ
ค่ะ
ส่วนถ้าเป็นสีน้ำเงิน เอ้ยขออภัย
สีเงินค่ะคุณทิวใช่แล้วล่ะค่ะ
สีเงิน สีเงิน จะเป็นการทำกิจกรรมภายในงานครับ ไม่ว่าจะเป็นการสมัคร MyMo GSB Now ครับ
ค่ะ
2เหรียญและเมื่อท่านได้ครบ2เหรียญหรือว่าเหรียญได้เหรียญหนึ่งจะสามารถนำมาแลกเป็นของที่ระลึกได้เลยครับผม
อ๋อ ค่ะ อ๋อก็สามารถร่วมกิจกรรมภายในบูธหรือทำธุรกรรมเพื่อแลกรับเหรียญ
ใช่แล้วและนำไปแลกของที่ระลึกต่ออีกด้วย
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ
ไปต่อกันอีกโซนหนึ่งดีกว่าครับโซนนี้
โซนสุดท้าย
โซนไฮไลท์ของงานในวันนี้เลยครับ
ไฮไลท์ของงานเลยค่ะ
กับโซนนี้เลยครับ GSB Metaverse มิติใหม่แห่งวงการธนาคาร
ค่ะ ค่ะ คืออะไรคะคุณทิว
ในรูปแบบดิจิตอลครับ นี่เรายกมาไว้ที่นี่แล้วครับผมและที่พิเศษนะครับ ภายใน GSB Metaverse เนี่ยครับเรามีพิพิธภัณฑ์กระปุกออมสินให้ทุกท่านได้เยี่ยมชมกันอีกด้วย
ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ เรามีกระปุกออมสินนะคะตั้งแต่หลายสิบปีคุณทิวรวบรวมแล้วก็ลูกค้าทุกท่านนะคะ
ครับ
สนใจสามารถเข้ามาดูได้ที่นี่เลยค่ะ
และนอกจากโซน Metaverse ครับมีอีกหนึ่งกิจกรรมคุณหยง
กิจกรรมอะไรคะคุณทิว
กิจกรรมนะครับร่วมสนุกและเรามีของรางวัลแจกให้ตลอดทั้งงานเลยครับบนเวทีบูธธนาคารออมสินแห่งนี้ครับผม
เวทีนี้เลยค่ะที่ชั้น
ใช่ครับ
1 ลานกิจกรรมเซ็นทรัลพลาซ่าระยองนะคะ
ตั้งแต่วันที่2ถึง4กันยายนครับผมและพบกันนะครับ
แล้วพบกันค่ะ